ช่วง Japanese Talk รอบรู้เรื่องราวชาวอาทิตย์อุทัยและแนวทางการศึกษาต่อประเทศญี่ปุ่น ดำเนินรายการร่วมโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ เบญจางใจใส แด่อาสลานีออง
สวัสดีปีใหม่ครับครูครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก็ เราไม่ได้เจอกัน2 อาทิตย์หรือ3 อาทิตย์นะ
ประมาณ3อาทิตย์ค่ะ
ประมาณ3 อาทิตย์เลยนะครับเพราะว่าตั้งแต่ปลายปีจนถึงอาทิตย์ที่แล้วนะครับไม่ได้เจอกันเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ ผมออกเสียงถูกไหมฮะโอโอคุ
โอ้คุถูกค่ะ
อ๋อคื
<laughs>
อผมเริ่มเรียนรู้ครับคือถ้าเป็นเมื่อก่อนผมจะอ่านว่าโอโอคุ
โอโอคุนะคะ
แล้วพอฟังคุณครูบ่อยๆก็มันจะต้องลงท้ายด้วยอย่างนี้ประมาณนี้ก็ลองดัดแปลงดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช้ได้ใช่ไหมฮะ
ใช้ได้ค่ะใช้ได้ทีเดียวให้คะแนน9ส่วน10 <laughs> ท่านี้คุณผู้ฟังเอาละวันนี้อาจารย์เบญจางเอาอะไรมาเนี่ยโอคุไม่ใช่ชื่อขนมนะคะคุณผู้ฟังค่ะ
ครับผม <laughs> โฆษณามาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับเพิ่งจะได้ฟัง
ค่ะ ค่ะเป็น เรามาคุยกันว่าโอคุคืออะไรอยู่ในประวัติศาสตร์ช่วงสมัยไหนของประเทศญี่ปุ่น
ครับ
มีไว้ทำอะไรใครอยู่ในนั้นคุยกันได้นานเลยเพราะว่าตอนนี้ดิฉันกำลังเขียนหนังสือเรื่องโอคุอยู่นะคะเพิ่งเริ่มเขียน
ครับ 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 อืม
แล้วก็ถ้าอ่านไปสักพักก็จะเริ่มทำวิจัยต่อนะคะ
ครับ
คุณผู้ฟังอย่าเพิ่งตกใจนะคะดิฉัน ของบเขียนไว้1ปีดิฉันไม่จัดโอคุ1ปีนะคะใจเย็นๆคนตกใจจะหนีอาจารย์เบญจางไปยังไงดีนะคะก็คุณเอกรายการวิทยุเราอาจจะอันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนนไหมคะ
<laughs> คนตกใจ ครับ กลัวนะฮะฟังไปง่วงไปใช่ไหม
ค่ะ เพราะว่านักศึกษาเป็นนะคะตอนนักเรียนรู้ไหมทำไมเขาลือกันว่าคนนี้เป็นนินจาโอ้โหตาโตหูผึ่ง
โอ้โห
พอบอกว่าโอเคเรากลับเข้ามาในเรื่องประวัติศาสตร์ของเรานะเริ่มหาวค่ะ
เออ
อัตโนมัติ เรามาตอบคำถามกันง่ายๆก่อนนะคะโอคุเนี่ยพูดง่ายๆคือเป็นสถานที่
ครับ
เป็นชื่อของสถานที่ที่อาศัยของผู้หญิงของโชกุนในปราสาทเอโดะ
ครับ
เราเดี๋ยวต้องมาไล่กันอีกนานวันนี้คุณผู้ฟัง อาจจะทำงาน ลำบากนิดนึงเพราะมีศัพท์เยอะมากนะคะ
ครับ
เป็นช่วงที่อยู่ในประวัติศาสตร์ในช่วงสมัยเอโดะนะคะเดี๋ยวเรามาไล่กันนิดนึงว่าอะไรคืออะไร
ครับ
แล้วก็เรามาคุยถึงคำว่าเอโดะก่อนดีกว่า
ครับ
นะคะ เอโดะเป็นเมืองหลวงของญี่ปุ่น
อืม
เรียกช่วงประวัติศาสตร์นี้ว่าสมัยเอโดะนะคะ สถานที่ตั้งของเมืองเอโดะก็คือโตเกียวปัจจุบันนี่แหละค่ะแต่ว่าเพียงแต่ว่าในสมัยราวๆรัชกาลที่5เนี่ยหรือสมัยเมจิของญี่ปุ่นเนี่ยเขาเปลี่ยนจากชื่อเอโดะมาเป็นชื่อโตเกียว
ครับ ครับ อืม
นะคะ ก็เป็นช่วงสมัยในประวัติศาสตร์ที่อยู่ระหว่างพ.ศ.
2146 ถึง 2410 ก็ราวๆอยุธยาตอนปลายนะคะค่ะอันนี้คือสมัยเอโดะนะคะ
ครับ อืม
เรามาดูว่าโชกุนคืออะไร
ครับ
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนั่นเอง
อืม
นะคะเขามีจักรพรรดิ จักรพรรดินี่จะเป็นเหมือนกับผู้นำทางจิตวิญญาณผู้นำทางพิธีกรรมทาง ศาสนาชินโตนะคะแล้วก็เป็นถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของประเทศนะคะ
ครับ ครับ อืม
แต่ว่าโชกุนนี่คือผู้นำทหาร
อืม
สมัยเอโดะเป็นยังไงเอ่ยเราจินตนาการเลยค่ะดิฉันเชื่อว่าหลายๆท่านเห็นในทีวีกันเยอะนะคะ มีคนใส่กิโมโนเดินไปเดินมานะคะมีซามูไรพกดาบสองเล่มซ้ายขวานะคะ
ของแท้ต้องพกสองเล่มนะ
ของแท้ต้องพกสองเล่มแล้วก็มีมีดเล็กอีกเล่มนึงอยู่ในพุงนะคะ
ใช่ไหมฮะ ครับ ซ่อนไว้นะครับ
ซ่อนไว้นะคะ ไม่มีรถยนต์ไม่มีรถม้าไม่มีรถลากนะคะไม่มีไฟฟ้าใช้เทียนไขหรือตะเกียงจากน้ำมันพืช
ครับ
แล้วก็ มีคนหาบของขายหาบขายเต้าหู้รองเท้าหมวกไม่ใช่หมวกเขาเรียกว่าอะไรฮะร่มนะคะแล้วก็มีร้านอาหารแต่ว่าแพงหน่อย ในเมืองเอโดะมีปราสาทเป็นที่อาศัยของโชกุนนะคะเราไม่เรียกพระราชวังเพราะว่าโชกุนไม่ใช่เจ้าค่ะไม่ใช่เจ้านะคะก็เป็นปราสาท
ครับ ไม่ใช่กษัตริย์ อืม ครับ ครับ
นึกถึงปราสาทญี่ปุ่นที่เป็นชั้นๆๆขึ้นไปนะคะสีขาวๆเป็นที่อาศัย นะคะก็โชกุนอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดหรือเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้นะคะแต่ว่าไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
อืม ครับ
มาจากการสืบสายตระกูลนะคะ
อ๋อ
พอมา เขาเริ่มสมัยเอโดะนี่คือตระกูลโตคุงาวะเคยได้ยินนะคะ
ครับคือ รุ่นปู่รุ่นพ่อรุ่นลูกเรามาก็คือจะได้เป็นโชกุนต่อกัน
ได้เป็นโชกุนต่อๆกันไปโดยผ่านเขาจะมีการแต่งตั้ง
อืม
สภาที่จะใช้เลือกคนที่เป็นโชกุนต่อซึ่งสภาคนในสภาก็คือ ลูกหลานของโชกุนคนแรกนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นพอสืบสายตระกูลปั๊บเนี่ย
ครับ
โอโอคุก็มีความสำคัญ
อืม
นะคะโอโอคุเนี่ยอยู่ในปราสาทเอโดะ แล้วก็เป็นส่วนที่ใช้ให้ผู้หญิงอยู่ เพื่อที่จะพูดง่ายๆคือผลิตลูกผลิตหลานออกมาเป็นโชกุนต่อไปนั่นเองนะคะ
อ๋อฮาเลม
ฮาเร็มค่ะประมาณฮาเร็มนะคะค่ะ
ประมาณนั้นนะครับ ครับ
แล้วก็แต่คุณผู้ฟังอย่าไปนึกถึงฮาเร็มแขกนะคะ <laughs> ฮาเร็มญี่ปุ่นนี่ปิดจนถึงคอเนี่ยค่ะ
นั่นน่ะสิ เออ
ใส่ชุดปิดจนถึงคอเลยนะคะ
ครับ ครับ
อันนี้โอคุก็เลยเป็นสถานที่หนึ่งอยู่ในปราสาทเอโดะ
ครับ
นะคะปราสาทเอโดะปัจจุบันคือพระราชวังอิมพีเรียลที่พระจักรพรรดิทรงพำนักอยู่นะคะ
ครับ
ตัวปราสาทถูกทำลายไปช่วงแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่2แล้วก็ถูกเผาเรียบเป็นหน้ากลองในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ค่ะ
อืม ครับ
ที่เราเห็นปัจจุบันเนี่ยก็คือประตูที่เขาบูรณะแล้วนะคะ แล้วก็ตัวรอบๆปราสาทเอโดะเดิมเนี่ยเป็นคฤหาสน์ของผู้ครองแคว้นต่างๆที่เข้ามาทำงานในเมืองเอโดะ
ครับ อืม
ปัจจุบันก็ไหม้หมดแล้วค่ะ
โอ้เสียดายนะฮะ
ไหม้หมดละดิฉันก็ประเภทตอนเรียนประวัติศาสตร์ใหม่ๆก็ใฝ่ฝันอยากไปดูคฤหาสน์ของไดเมียวหรือผู้ครองแคว้นนะคะ
ครับ
ก็ชวนเพื่อนญี่ปุ่นไปเพื่อนก็ใจเย็นนะคะแทนที่เธอจะปฏิเสธว่าไม่มีแล้วเบญจางมันไหม้หมดแล้วเธอก็พาเดินเห็นไหมเธอเนี่ยเป็นตึกนั้นนี่เป็นตึกนี้
ครับ
กลายเป็นตึกสูงๆไปหมดแล้ว
แล้วก็บอกว่าเมื่อก่อนมันอยู่ตรงนี้แหละ
มันเป็นตรงนี้ใช่
<laughs> อยากมาดูใช่ไหมจัดไป
อยากว่า จัดไปตึกสูงทั้งนั้น
<laughs>
เพราะฉะนั้นถ้าคนในสมัยเอโดะเนี่ยย้อนเวลามาดูเนี่ย
ครับ ครับ
อาจจะหาบ้านตัวเองไม่เจอนะคะ
อืม
มา
<laughs> นั่งทำแมชชีนโดเรมอนมาเลยนะฮะ
เรา ใช่เรา
อืม
ไปหาโอคุกันต่อนะคะลืมตัวนึกว่าสอนประวัติศาสตร์
ครับ
เพราะเดี๋ยวบ่ายนี้ก็มีสอนประวัติศาสตร์นะคะ โอคุอยู่ในปราสาทเอโดะปราสาทเอโดะมีพื้นที่ 220,000 ตารางเมตรนะคะส่วนของที่โชกุนอาศัยมันก็เป็นสวนเป็น
ครับ
ที่เก็บม้าเป็นอะไรต่างๆมันไม่เล็กค่ะใหญ่มากค่ะ
โอ้โห มันไม่ใช่เล็กๆเลยนะโอ้โห 200,000กว่าตารางเมตร
ค่ะแต่ว่าคนออกเงินซ่อมคนออกเงินสร้างนี่คือพวกเขาเรียกอะไรเจ้าผู้ครองแคว้น
ครับ
ต่างๆเขามีเมืองเล็กเมืองน้อย200กว่าเมืองนะคะพวกนี้เป็นคนออกตังค์
ครับ
ให้โชกุนซ่อมถนนบ้างซ่อมปราสาทบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ
ส่วนที่เป็นส่วนอาศัยของโชกุนและก็ภรรยาทั้งหลายเนี่ยเรียกว่าโฮมมารุ
อืม
โฮม <laughs> ศัพท์เยอะเลยใช่ไหมคะคุณผู้ฟังคะอาจจะสับสนในชีวิตวันนี้ขออภัยนะคะ
ครับ
<laughs> โฮมมารุเนี่ยมีพื้นที่ประมาณ 20,000 ตารางเมตรนะคะ
อันนี้ก็ไม่เล็กนะ
ไม่เล็กค่ะ
20,000 ตารางเมตร
แบ่งออกเป็น3ส่วน
ครับ
ส่วนหน้านี้เป็นที่ว่าราชการของโชกุนให้ต่างชาติเข้ามาพบมีเวทีละครโนไว้รับแขก
ครับ
ผู้หญิงห้ามมาเดินเพ่นพ่านนะคะ
อืม
ส่วนกลางไม่เอาชื่อดีไหมคะเดี๋ยวสับสน
ครับ
ส่วนกลางเป็นที่อาศัยของโชกุนเอาไว้หลบภรรยา
ครับ อื
<laughs> ส่วนกลางเป็นที่อาศัย
มใช้ชีวิตส่วนตัว
ส่วนตัวภรรยาห้ามมานะคะก็จะมีห้องทำงานเล็กๆมีห้องนอนมีห้องที่ใช้ชีวิตส่วนตัวรายวันแล้วก็
อ่า อ่า ทำงานเหนื่อยๆหลับที่นี่ก็ได้
หลับที่นี่ค่ะเป็นระยะระยะเบื่อภรรยาก็มานอนในนี้นะคะ
เออ ครับ
คุณผู้ฟังเริ่มว้ายความคิดนี้ดี
เออเราน่าจะมีโซนส่วนตัวของเราบ้างนะเออ <laughs> เออ
โซน <laughs> ขออภัยคุณผู้ฟังผู้หญิงนะคะ แต่ว่าโซนนี้เนี่ยมีผู้ชายคอยรับใช้นะคะไม่มีผู้หญิงคอยรับใช้
อืมครับ ครับ
แล้วก็ส่วนที่อยู่ลึกเข้าไปแล้วเรียกว่าโอคุเป็นที่อาศัยและใช้ชีวิตของผู้หญิงที่เป็นภรรยาของโชกุนค่ะ
ครับ อืม
คุณผู้ฟังถามว่าโอคุกว้างไหมนะคะ
ครับ
ครึ่งหนึ่งของโฮมมารุหรือครึ่งหนึ่งของที่อยู่อาศัยของโชกุนเลยค่ะ
ครับ
อิทธิพลของผู้หญิงนี่ก็ไม่เบานะคะคุณเอกต้องยอมรับนะคะ
ครับ ครับ
<laughs> ว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นเพศที่มีอิทธิพลอย่างหนึ่งนะคะ
อืมครับครับผมยอมรับนะ ยอมซีโรราบด้วยครับ
โอคุนี่มีพื้นที่ราว 10,000 ตารางเมตร
<laughs> ครับ
เป็นส่วนที่ห้ามผู้ชายทั่วไปเข้านะคะ
อืม
ก็จะมีผู้ชายเข้าไปได้เช่นโชกุนนะคะ ญาติของโชกุนนะคะแล้วก็ที่อาศัยในนั้นได้ก็จะเป็นลูกของโชกุนที่ยังเด็ก
ครับ
นอกนั้นก็จะมีกลุ่มที่สืบสายมาจากโชกุนคนแรกนะคะ
อืม ครับ
มีหมอมีพระนะคะแล้วก็ในส่วนหน้าที่บอกว่าเป็นที่ว่าราชการของโชกุนก็จะมีผู้ชายมาทำงาน แต่ในส่วนหลังเนี่ยของโอคุจริงๆเนี่ยผู้ชายเข้าไม่ได้เลย
อืม ก็คือกำหนดโซนชัดเจน
ชัดเจนเลยค่ะ
ผมนึกถึงวันนั้นคุณโชคชัยมาเล่าเรื่องของพระราชวังที่เมืองจีน
ค่ะ ค่ะ
ก็คงจะคล้ายกันนะฮะมีวังใน
คล้ายๆกัน ค่ะ
ที่มีเฉพาะผู้หญิง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ฮ่องเต้เท่านั้นที่เข้าได้
ค่ะใช่ค่ะคือใน
อืม
แต่ละที่เขาก็จะมีส่วนของอย่างของไทยก็มีส่วนของนางในใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ที่ผู้ชายห้ามเข้าเข้าได้แต่บางคนแล้วก็ผู้หญิงยังเป็นตำรวจเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรดิฉันก็ตกประวัติศาสตร์ไทย
ครับ
เป็นต้นนะคะแต่ว่าความแตกต่างกันของญี่ปุ่นก็คือของญี่ปุ่นเนี่ยในราชสำนักก็มีในส่วนของนางในแต่ผู้ชายก็เดินกันได้เพ่นพ่านนะคะ
อืม
ก็ต่างกันไปนะคะ
ครับของจีนผู้ชายก็เดินได้ครับแต่คุณต้องมาเป็นขันทีก่อน
อ๋อ
<laughs>
ไม่น่ากลัวนะคะ
เออ <laughs> นั่นนะฮะ
อันนี้เราดูโอคุนะคะส่วนหน้าส่วนแรกที่ดิฉันบอกเมื่อกี้ว่าผู้ชายเข้าไปได้เนี่ย
ครับ
เหมือนล็อบบี้ของโรงแรมอะค่ะ
อืม
ก็คือเป็นส่วนที่ผู้ชายมานั่งทำงานทำเรื่องการเงินทำเรื่องงานธุรการทั่วไปเอกสารนั่งคัดอะไรตัวเงินทองทั้งหลายของภรรยาเอกของโชกุนนะคะ
ครับ ครับ อืม
นอกนั้นก็เป็นส่วนอาศัยของภรรยาเอกนะคะแล้วก็ ยังมีส่วนอาศัยของคนทำงานและคนรับใช้ เขาจะมีคนอยู่เนี่ยประมาณ1,000 คนนะคะช่วงพีคๆนี่ถึง 3,000 คนเลยนะคะ
โอ้โห มี high season ด้วยเว้ยเฮ้ย
อยู่กัน มี high season
<laughs> มี high season มี low season
มี low season ค่ะช่วงขึ้นอยู่กับอิทธิพลของผู้หญิงที่เข้ามาเป็นภรรยานะคะ
เออ เออ อืม
ยกตัวอย่างนะคะอย่างท่านหญิงอัตสึนะคะเป็นภรรยาเอกของโชกุนคนที่13ที่เป็นลูกเลี้ยงของทหารมาจากนู่นทางใต้นู่นแล้วก็เป็นผู้ครองแคว้นที่รวยนะคะ
ครับ ครับ
มีคนรับใช้ที่แบบใกล้ชิดจริงๆเนี่ย80 คน
อันนี้แบบสีปึกเลยนะ
ค่ะสีปึกเลยค่ะแล้วยังมีคนรับใช้ของคนรับใช้อีกนะคะ
ครับ
แล้วก็มีอย่างยกตัวอย่างเช่นมีคนเลี้ยงเธอเคยมีแมวอยู่หนึ่งตัวชื่อน้องซาโตะ
อืม อืม
แค่คนเลี้ยงแมวก็ไปแล้ว3 คนแล้วค่ะ
โอ้โห
ดิฉันสงสารแมวจัง
เออนะฮะ
จับแต่งตัวหวีผมอาบน้ำมาทั้งวัน
เออใช่ใช่อาบน้ำเออใช่
พูดเล่นกัน ก็คงไม่จับแมวอาบน้ำ
เออ
อันนี้เรามาดูกันว่าสาวๆในโอคุเนี่ยทำงานอะไรนะคะวันนี้เราอาจจะได้ถึงแค่ชีวิตของการใช้ชีวิตของโชกุนในช่วงตื่นเช้าแค่นั้นนะคะ
โอคุ อืม ครับ ครับ
อย่างเช่นวันที่โชกุนมานอนที่โอคุอย่างที่เรียนท่านผู้ฟังว่าคุณ
ครับ
โชกุนไม่ได้นอนทุกคืนนะคะ
ครับ
สาวๆก็ต้องทำงานแต่เช้าเลยนะคะ ท่านโชกุนจะตื่นถึงแม้สมมุติว่าวันนั้นจะสะดุ้งตื่นตี 4
ครับ
แต่ห้ามลุกนะคะห้ามลุกนี่เป็นคนที่มีอิทธิพลมากที่สุดในประเทศนะคะ
อืม ครับ
มากกว่าจักรพรรดินะคะแต่ว่าตื่นแล้วห้ามลุกค่ะ
ครับ ครับ
ตามธรรมเนียมต้องลุก6 โมง
เอ อ
นะคะนอนเฉยๆ
ครับ
จะมีเจ้าหน้าที่พอ6 โมงปุ๊บโชกุนทำท่าเหมือนจะลุกละคนก็ออกส่งสัญญาณว่าโม่โม่แปลว่าแล้ว
อืม
ในสัญญาณก็คือจะเหมือนกับตะโกนให้บอกว่าท่านโชกุนตื่นแล้วตื่นแล้วนะคะ
อืม
อันนี้สาวๆมาทำอะไร
ครับ
สาวๆก็มาแปรงฟัน
อืม
ขัดลิ้นล้างหน้าล้างตาค่ะ
เดี๋ยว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 ขัดลิ้น
ขัดลิ้นค่ะแลบลิ้น
เพื่ออะไรฮะ
นี่แลบให้คุณเอกดูเนี่ย
<laughs> เพื่ออะไรเพื่ออะไร
เพื่อสุขภาพคนญี่ปุ่นก็ถือว่าการขัดลิ้นเนี่ยเป็นการทำความสะอาดลิ้นและทำให้สุขภาพดี
อ๋อครับ ครับ
นะคะ
ครับ
ท่านโชกุนก็จะยืนใส่ผ้าเตี่ยว
อืม ครับ
<laughs> ดิฉันก็นึกถึงตอนดิฉันทำเรื่องนี้ฉันก็นึกไอ้ละหน้าหนาวทำยังไงนะโชกุนผ้าเตี่ยวผืนเดียวเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ใส่ผ้าเตี่ยวผืนเดียวยืนเฉยๆสาวๆก็แต่งตัวให้แต่งตัวเสร็จท่านก็ไปไหว้พระนะคะพระพุทธรูปแล้วก็ไหว้กระดูกของโชกุนคนก่อนๆแล้วก็นั่งดื่มน้ำชารอ
อืม โอ้โหชีวิตมีความสุขมาก
มีความสุขนะคะรอภรรยาเอกแต่งตัวเห็นไหมคะเห็นผู้ชายต้องรอผู้หญิงแต่งหน้านะคะ
ครับ ครับ <laughs>
ระหว่างนี้นี่จะเรียกสาวๆมาคุยเมื่อกี้คนที่มาแต่งตัวให้หน้าตาดีเรียกมาคุยเนี่ยไม่ได้นะคะ
อ้าว
ดื่มชาอย่างเดียวค่ะ
ห้ามวอกแวก
กด หาห้ามวอกแวกกด
นี่คือเวลาที่คุณดื่มชาต้องดื่มชาและดื่มชาเท่านั้น
ดื่มชาค่ะแล้วก็รอภรรยาเท่านั้นจะบอกดื่มชานี่ขอกับแกล้มหน่อยสาเกตอนเช้านี่ไม่ได้นะคะ
อือหือ เออเอ้ยน้องคนนี้เอ้ยหน้าตาน่ารักดีชื่ออะไรเนี่ยมาอยู่ไหมเหรอไม่ได้
ค่ะ แอบถามทีหลังได้แต่ตอนดื่มชานั่นมองเฉยๆนะคะ
<laughs> ไม่ได้นะครับเล็งไว้ก่อน
เล็งไว้ก่อนนะคะหลังจากนั้น
อืม
ก็จะมีเจ้าหน้าที่คนเดิมนี่แหละค่ะตะโกนว่าโม่อีกก็คือ
ครับ
<laughs> ดิฉันไม่ได้เป็นวัวนะคะคุณผู้ฟัง
ครับครับ
โม่คือแล้ว
วัวมันมอฮะมอ
เป็นการส่งสัญญาณว่าท่านโชกุนจะทานข้าวกับภรรยาเอกแล้วนะคะ
<laughs> ครับ
อันนี้คือเวลาท่านนอนที่นี่นะคะแต่ว่าถ้าท่านนอนที่ในส่วนที่ของท่านก็ทานข้าวที่นู่นไม่ต้องเดินมาทานที่นี่นะคะ เรามาดูอาหารที่ท่านทานรับประทานนะคะก็นี่ขาดอิสระอีกแล้วค่ะลาบปลาลาบหมูนี่ไม่ได้นะคะ
อืม
อาหารที่รับประทานบ่อยๆคือปลานะคะ
ครับ
ปลาที่ทานรับประทานบ่อยๆคือปลาคิสึมีความหมายที่ดีไม่ใช่คิสในภาษาญี่ปุ่นแต่เป็นคันจิที่เขียนว่าปลาแล้วก็ความสุขแสดงว่ารับประทานปลาที่จะนำความสุขมาให้นะคะ ในวันที่1 15และ18จะต้องรับประทานปลาที่เป็นมงคลเช่นปลาตาเดียวและปลาไทยเป็นต้นนะคะ
ครับผม
ถ้าของที่ท่านโชกุนทานเหลือจะต้องมีการเช็คว่า เหลือมากน้อยแค่ไหนชั่งน้ำหนักของข้าวที่ท่านทานไม่หมดด้วยนะคะ
อืม
ฟังแล้วไม่ค่อยอยากเป็นนะคะเนาะ
โอ้ดูแล้วชีวิตใช่
ขาดอิสระ เป็น
จะต้องถูกกฎเกณฑ์แล้วก็ควบคุมให้เป็นไปตามอย่างนั้นเป๊ะๆตลอดเวลา
ค่ะ
ทุกอิริยาบถเลย
ทุกอิริยาบถเลยค่ะแหมตอนหลังๆดิฉันจะมาเล่าให้ฟังนะคะแม้กระทั่งนอนคุณเอก
ครับ
ห้องนอนของเรามันต้องเรากับสามีหรือภรรยาใช่ไหมคะ
ใช่ ฮะ
โชกุนนอนกับภรรยานี่จะมีคนอยู่ข้างหน้าห้องคนอยู่ข้างๆที่นอน เอาไว้มาฟังกันนะคะ ดิฉันไม่ได้เจตนาจะมาเล่าอะไรในห้องให้คุณผู้ฟังฟังแต่ว่า
เออ
ทุกคนทึ่งที่ฟังดิฉันค่ะ
คง มาระแวดระวังภัยให้นะครับ
คือมาเพื่อจะบอกว่าเมื่อคืนเขามีความสัมพันธ์กันแล้ว รอฟังข่าวว่าผู้หญิงคนนี้จะท้องหรือเปล่า
อ๋อครับครับเพราะว่าอย่างที่ครูบอกตั้งแต่ตอนแรกนะฮะโอ้โหนี่คือ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
นอกเหนือจาก เป็นที่เฉพาะสำหรับโชกุนได้มาพักผ่อนแล้ว
ค่ะ
ยังเป็นที่สำหรับผลิตทายาทเอาตรงๆ
ผลิตทายาทค่ะเพราะต้องมีทายาทออกมาสืบตระกูลต่อไปนะคะ
อืม ครับ
หลังจากรับประทานอาหารตรวจร่างกายนะคะตรวจร่างกายตรวจชีพจรตรวจศีรษะ หลังจากนั้นก็กลับไปที่อยู่ของท่านนะคะตรงที่อยู่ส่วนตัวแล้วต้องกลับมาโอโอคุอีกตอน
ครับ
10 โมงเช้าเป็นโชกุนนี่เหนื่อยนะคุณเอกนะคะ
อืม
โอ้ครูไม่ใช่ใกล้ๆนะคะไม่ใช่ตรงนี้ไปถึงปากประตูเดินค่ะเดินแล้วก็เดินกลับมา
ครับ แล้วดูพื้นที่นะฮะ 20,000 ตารางเมตร200,000
ค่ะ
ตารางเมตรอะทั้งหมด
ค่ะ
เดินเหนื่อย
มา <laughs> กลับมา 10 โมงมาทำอะไรเขาเรียกว่ามาไอซัตสึค่ะมาสวัสดีตอนเช้านะคะท่านโชกุนอะไรเงี้ยค่ะระหว่างนี้ก็จะมีภรรยาหลวงภรรยาเล็กภรรยาน้อยมานั่งสวัสดีหมดไปแล้วครึ่งวัน
ครับ อืม ครับกว่าจะสวัสดีครบ
ครบค่ะเนี่ยไหมคะงานราชการไม่ค่อยได้แล้วค่ะครึ่งวันใช้เวลากับภรรยาไปนะคะดิฉันก็แหมเหน็บเวลาหมดลงแล้ว
อืม เออ ครับผม
ค่ะเราก็คงจะมาคุยเรื่องโอ้คุกันต่อนี่เป็นประวัติศาสตร์ที่เราพยายามให้คุณผู้ฟัง ฟังแล้วได้ขำด้วยและได้ความรู้ด้วยนะคะ
ครับ ครับ เห็นตอนนี้มีแฟนเพจของครูฮะเริ่มมีคนเข้าไปกดไลค์เยอะเลยแล้วก็ติดตามเยอะเลยก็คือ
ค่ะ
รู้จักญี่ปุ่น
ค่ะรู้จักญี่ปุ่นโดย Smart Journey นะคะ
ครับผมเป็นไงบ้างครับโครงการที่ Smart Journey แล้วก็โครงการเรียน พิเศษภาษาญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นตอนนี้เป็นไง
ค่ะก็มีคนสนใจถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะก็
ครับ
จะมีจัดให้เรียนได้ตั้งแต่2สัปดาห์จนถึง2ปีนะคะผู้เรียนนานๆก็จะโรงเรียนก็จะหางานพิเศษให้นะคะ
ครับ ครับ
โรงเรียนนี้ก็จะดีหน่อยที่ว่าเขาผู้ปกครองไม่ต้องห่วงเพราะว่าโรงเรียนจะมารับที่สนามบินแล้วเวลากลับก็ส่งถึงสนามบินเลยนะคะ
อืมก็คือผู้ปกครองมาส่งแค่ที่สนามบินต้นทางกับรอรับที่สนามบินปลาย่ทางกันนั่นเอง
ค่ะ ใช ค่ะมี ค่าเรียนไม่แพงแล้วก็มีหอพักให้อยู่
ครับ
นะคะก็ถือเป็น ที่เรียนที่ดียังไงก็ติดต่อมาทางรายการของคุณเอกโดยตรงเลยนะคะ
ได้ครับมา inbox ไว้ใน เชียงใหม่ Variety Talk ก็ได้แฟนเพจของเรานะครับ
ค่ะ
ครับผม
ซึ่งสำหรับคนนักเรียนที่อยากไปเที่ยวเฉยๆก็2สัปดาห์หรือ1เดือนก็น่าจะกำลังดีแต่ว่าคนที่คิดว่าจะเรียนปริญญาโทต่อดีหรือว่าจะทำงานดีเนี่ยดิฉันแนะนำให้เรียนภาษาญี่ปุ่นเป็นปีที่ญี่ปุ่นเพราะว่ามันจะ
ครับ
ทำให้เขากลับมาแล้วเขาได้ความรู้ที่
คือแน่นหน่อยนะประมาณนั้น
แน่นหน่อยค่ะแล้วก็ไม่ตกงานดิฉันรับรองได้ว่าไม่ตกงานนะคะค่ะ
ครับ ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์เบญจานะครับก็ติดตามคลิปย้อนหลังได้นะครับคุณผู้ฟังในแฟนเพจของรายการของเรานะครับเชียงใหม่ Variety Talk
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเรื่องของโอคุนี่แค่เกริ่นใช่ไหมฮะ
แค่เกริ่นค่ะ
ยังมีอีกหลายเรื่องที่อยู่ข้างใน
มีอีกหลายเรื่องค่ะหนังสือที่บ้านมีประมาณ10เล่ม แต่ไม่ต้องกังวลนะคะดิฉันใช้แค่เล่มสองเล่มนะคะ
แค่นั้นเองมาเล่าให้ฟังสนุกสนุกนะแค่นั้นเอง
แค่นั้นเองค่ะ ค่ะ แค่นั้นเอง
นะฮะวันนี้ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ช่วง Japanese Talk รอบรู้เรื่องราวชาวอาทิตย์อุทัยและแนวทางการศึกษาต่อประเทศญี่ปุ่นดำเนินรายการร่วมโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์เบญจางใจใสแด่อาสลานีออง ได้เวลาคว้าโอกาสสู่การเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมญี่ปุ่นในดินแดนปลาดิบแล้ว Smart Journey กับโรงเรียนสอนภาษาญี่ปุ่นชั้นนำ Japan Tokyo International School เปิดรับสมัครผู้สนใจเดินทางไปศึกษาและท่องเที่ยว พักอาศัยในโตเกียว ย่านชินจูกุ และจังหวัดฟุกุโอกะ ด้วยหลักสูตรระยะสั้น 2 สัปดาห์ถึง 3 เดือน และหลักสูตรระยะยาว 6 เดือนถึง 2 ปี นักเรียนระยะยาวสามารถทำงานพาร์ทไทม์ได้ มีหอพัก และอาจารย์ที่ปรึกษาแนะแนวทางการเรียนตลอดหลักสูตร
ไม่จำกัดอายุและคุณวุฒิใด ๆ เพียงมีใจรักและอยากค้นหาประสบการณ์ใหม่ในชีวิต ก็สมัครได้ทันที สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 081 716 9695 และแฟนเพจรายการเชียงใหม่วาไรตี้ทอล์ก www.facebook.com/chiangmaivarietytalk
Japan Tokyo International School. Let's make your dream come.